Radio contact with the outside.
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยวันนี้อยู่กับผมแบงค์ลีดกันอีกเช่นเคยนะเราก็อยู่กันในเกม Douluo Dalu สัพยุทธวิญญาจารย์ในเซิร์ฟไต้หวันนะโดยวันนี้ผมก็จะมาสุ่มน้องเสี่ยวไปให้ดูนะตัวผมก็มีไม่มากหรอกแต่ว่าก็อยากจะสุ่มให้ดูไปเดี๋ยวเราไปหาตั๋วอ่าที่ที่ผมพอมีกันเลยดีกว่าก็ในร้านค้าไปทุกคนดูเพจผมดิโคตรรันทดเลยอ่ะมีแค่ห้าสิบเก้าใบอ่าเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมไหนว่ามีให้แลกไหมเนี่ยเอ่ออันนี้ไม่มีอันนี้ก็เอ่อพอมีอันนี้อยู่เดี๋ยวดูตัวอื่นก่อน อันนี้ก็ไม่มีเออตายเหอะ โอ้โหแล้วอันนี้ก็ต้องแบบทำ quest ภารกิจเอาไงดีอะ มันแค่หนึ่งใบไม่เป็นไรหรอกงั้นงั้นเรามาเอาตัวนี้ดีกว่านี่ตัวนี้ อ่าหกพันห้าใช่ไหมเป็นหกสิบกล่องไปซื้อไปเลยนี่ครับผมหกสิบกล่องเดี๋ยวเราไปลุ้นตัวนี้กันก่อนเลยก่อนที่เราจะไปสุ่มเสี่ยวไปกันนะนี่เลยขอให้ออกตัวสุ่มเยอะๆนะ ตอนนี้จนตัวสุ่มจะจัดเลยตอนนั้นเราสุ่มอยู่เออเราสุ่มที่อะไรล่ะสุ่มอยู่ในเซิร์ฟไทยเราหมดไปห้าสิบกล่องแล้วได้มาประมาณเจ็ดใบใช่ไหมโอ้โหมาดูเซิร์ฟไต้หวันมันจะเกลือไหมเดี๋ยวเราไปดูตั๋วก่อนตั๋วอย่างที่ผมบอกไว้ว่าผมเหลือแค่ห้าสิบ ห้าสิบเก้าใบส่วนใหญ่เนี่ยผมเล่นแต่เซิร์ฟไทยไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟไต้หวันเลยก็สภาพก็เป็นประมาณนี้แหละมาเดี๋ยวเรามาเปิดครั้งละสิบกล่องสิบห้ากล่องดีกว่าไปเปิดตุ้ม ออกเออนั่นแหละออกสองใบว่ะอืม ใช้ได้ใช้ได้ต่อไปเราสุ่มอีกสิบครั้งไป ปึ้ม โอ้โหสองใบอีกแล้วว่า โอ้โหขอสักขอสักสิบใบอ่ะจะได้เจ็ดสิบใบใช่ป่าวะสิบเอ็ดใบสิบเอ็ดใบออกสิบเอ็ดใบเหอะตุ้ม โอ้โหรอบนี้ออกสอง โอ้ออกเดียวออกเดียวออกกันเดียว อ่ะสิบเอ็ดใบโอ้สิบเอ็ดกล่องปุ๊บโอ้โหออกสองอีกแล้วไป ตุ้มอีกยี่สิบสี่เลยแค่นั้นแหละจบจบอืมโอ้โห โอ้ โหโคตรเกลือเลยอ่ะโอ้โหดูดิทุกคน เชื่ออะไรเนี่ยโอ้โหออกแต่ดราก้อนบอล เนี่ยได้หกสิบแปดใบโอเคหกสิบแปดใบก็หกสิบแปดใบไปเดี๋ยวเราไปสุ่มเสี่ยวไปกันเลยดีกว่านะอ่ะนี่เลยก็จะเป็นตู้กาชาน้องเสี่ยวไปนะเออเดี๋ยวเรามาสุ่มตามสูตรเราดีกว่าสุ่มไปทีละใบก่อนมา อ่าเป็นการขัดดวงอ่าขัดดวงขัดเลิกขัดดวงมาปึ๊บสุ่มไปหนึ่งใบต้องออกแล้วล่ะเสี่ยวไปนะ <laughs> หวังว่าจะไม่หลุดเลทปึ๊บ ปึ๊บออกตั้งแต่ใบแรกนะไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเราสุ่มทีละใบสักสองสามครั้งก่อน เฮ้ยมีกดแชร์ด้วยอ่ะกดแชร์แล้วเราจะได้ใบโอเคได้เลยนะผมโอ้โหไปสองใบเอาสักสามใบครับผมจากนั้นก็ไปสิบใบออกแน่นอนชัวร์ เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวเลย มา ทีนี้เราก็สุ่มไปสิบใบนี่แหละสูตรสูตรนี้เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่หน้าเนินเนินน่านนะครับผมไปตุ้มปึ๊บอือหือ ใช้ดวงหมดกับเซิร์ฟไทยแล้วมั้งเนี่ย นี่ผมจื้อมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย สิบสามใบไปนะครับผมยี่สิบใบออกได้แล้วออกได้แล้ว เดี๋ยวมันจะการันตีน้อง <laughs> ออกมานะครับผมด้วยพลังแห่งศรัทธาของเออหลงไปตูมออกออกรอบนี้แหละทอง ทองชัวร์ ปึ้มทอง พอกดข้ามเลยไม่ไหวแล้วเจ็บเจ็บใจจัดเลย โอ้ โหเหลือสี่สิบ เหลือสิบสิบใบ เสี่ยวไปมาเถอะไอดีนี้ไม่เคยเกลือเลยนะมามาสุ่มตู้เสี่ยวไปจะเกลือไม่ได้นะมาเร็วปึ๊บ เอฟ อะไรเนี่ย มา ตุ้ม อืออย่างอูตี มาทำไมเนี่ยไป โอ้โห เรากำลังจะผ่านไปครึ่งทางแล้ว อ่าออกออกเถอะนะ เฮ้ยเสี่ยวไปเสี่ยวไป เฮ้ย ตุ้มอือ ชัดเจน ไม่รู้จะพูดอะไรเลยว่ะโคตรเกลือเลยอ่ะ โอ้ โหโห ดูทรงแล้วน่าจะการันตีมาเอาไหม เอ่อต้องออกแล้วเสี่ยวไปเฮ้ย มาถึงจะเป็นหกสิบใบแต่ก็เป็นหกสิบใบที่ต้องคุ้มไป ออก บึ้มออกก็เฮียแล้ว สลับไปสุ่มสิบใบอีกต้องออกนะรอบนี้ต้องออกแล้วมันมันไกลแล้วมันเกินเลทไอ้สามสิบไปแล้ว ออกออกทองเถอะไม่หลุดนะไม่หลุด เฮ้ยอุ้มอือหือออกทองไอ้เหี้ยอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุดขอร้องโอ้โหเรียบร้อยครับผม ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรอ่ะตัวเนี้ย อ๋อหมาลมโอเคจำได้แล้วหลุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโหท่านผู้ชม ความหวังไหลลินไม่แทบไม่มีเลยแทบไม่มีความหวังเลยไปสุ่มอีก ปึ๊บ ออกเสียไปออก ต้องออกออกซ้อนเลยเอดา ปึ๊บ ไอ้ยะปั๊บเรียบร้อยไอ้เหี้ยเกลือ หมดความหวังนั่งน้ำตาลินเลยอย่างนี้ โอ้โหหวังกับหกสิบใบไม่ได้เลยเหรอเนี่ย เออเราสุ่มสักสามใบก่อนนะสามใบแล้วเราค่อยไปสุ่มสิบใบไป โอเคสุ่มไป ปึ๊บ โอ้มันไม่ออกเร็วอ่ะ เดี๋ยวไปเอ้ยต้องออกแล้ว ปึ๊บ อือหือ ไป อีกหนึ่งใบ ปั๊บโอ้โห ออก เอส อาร์ อีกแล้ว เอส อาร์ มาเยอะว่ะ ไม่ออกเลยอ่ะเสี่ยวไปอ่ะไม่ออกเลย ตุ้มอือมารัวๆ เอส อาร์ ไม่ได้ต้องการต้องการ เอส เอส อาร์ เสี่ยวไปอ่ะเสี่ยวไปออกมา <laughs> มันไม่ออกมันไม่ออกเลยเชี่ย ตุ้มชิบหาย โอ้โห อาล้วนเลย ไปแชร์แชร์อีกรอบหนึ่งไปเหลือหนึ่งใบสุดท้ายหมดตูดไม่มีความหวังแล้วแหละ <laughs> เราไปลุ้นใน เอส เอส อาร์ ด้านล่างอ่ะมันมีโอกาสออกประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ว่ามันจะออกเปล่าต้องออกแหละต้องออกเรามันดวงดีแล้ว เอ๊บ บึ้มเกลือ จบกันครับผมไอตัวนี้ก็ไม่เคยออกของดีเลย อืมเอาไป ไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่ากล่องสุ่มเนี่ยเสี่ยวไปต้องออกแล้วเสี่ยวไป เอ้ยไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่าอ่าไปกดไปบึ้มเสี่ยวไปมา ขอร้องละ <laughs> ออกไปเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวไปไอ้เหี้ยดวงโอ้โห เป็นไงหกสิบใบก็ลุ้นได้เป็นไงโอ้ไอดีไอดีเทพปะเนี่ยโอ้แต่ละอย่างออกหมดเลยอ่ะ เฮ้ย แคปดีกว่าแคปดีกว่าไปขิงคนในดิสโอ้โห เสี่ยวไปออกเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยโอ้โห ไปเราเหลืออีกอันหนึ่งนะครับผมเราเหลืออีกอันหนึ่งไปเอาอันไหนดีวะ ใช้กดเหรอใช้กดเหรอวะมางั้นงั้นไอออกอันนี้ถังห้าวถังห้าวอ่ะไปถังห้าวปุ๊บ ปั๊ม ออกไหม ออกอะไรอ่ะ โอ้ออกเอาซื้อขาโอเคได้สองดาวแล้วเอาซื้อขา โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แทบไม่ได้หวังเลยนะเว้ยโอ้หกสิบใบก็มีโอกาสได้ทุกคนดูดิตู้กิจกรรมแบบเนี้ย โอ้โห เดี๋ยววะเดี๋ยวไปอัพใส่เสี่ยวไปกันก่อนนี่เลยน้องเสี่ยวไปไปอัพ ไหนวะ โอ้ยน่ารักตะมุตะมิไปปุ๊บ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 อัพ <coughs> โอเคได้น้องเสี่ยวไปมายืนเล่นแล้วนี่เป็นประมาณนี้เลยไหนวะสลับไปดูก่อนไหนว่าน้องเสี่ยวไปเดี๋ยวไปดูก่อนปุ๊บอ่านี่เลยโอ้โห ได้มาแบบหกสิบใบอ่ะทุกคนการันตีสองใบแล้วเปิดได้อ่ะนี่เลยสำหรับใครที่จะสุ่มกิจกรรมนะครับผมแนะนำว่าให้สุ่มพวกตู้ที่มันมีของการันตีด้านล่างดังนั้นเนี่ยมันคุ้มมากกว่าอย่างเช่นตู้เซียนเล่นเสียที่จะมาในอนาคตมันไม่มีของแถมด้านล่างดังนั้นคุณจะต้องหมดตัวตัวสุ่มไปกับไอการสุ่มกาชาอย่างเดียวคุณไม่ได้มาลุ้นอ่าเกี่ยวกับ เอส เอส อาร์ ด้านล่างเลยเห็นไหมว่าไอที่สุ่ม เอส เอส อาร์ ด้านล่างเนี่ยมันมีโอกาสออกด้วยถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยถ้าอยากดวงดีแบบผมเนี่ยก็ต้องเติมเกมที่ PowerPay นะทุกคนเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมใช้บริการมาอย่างยาวนานและคนในกิลด์ผมก็ใช้บริการดังนั้นอย่าลืมไปเติมเกมกับ PowerPay นะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปกับเสี่ยวไปกันก่อนนะโอ้โห ดวงดีจัดๆเลยอ่ะโอ้มีครบทุกตัวแล้วมั้งยกเว้นถังห้าวอ่ะไม่ออกสักที <laughs> ไปละนะครับผม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง พวก